ที่สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรี ดร.อรรถสิทธิ์ กอชัยพฤกษ์ กรรมการผู้จัดการกลุ่มธุรกิจ Engineering and Fabrication กลุ่มบริษัท Unithai และบริษัท CUEL จำกัด แถลงข่าวเตรียมการจัดงานวิ่งการกุศล Unithai CUEL Run for Charity 2025 ครั้งที่ 3 วิ่งด้วยใจในสวนสวยช่วยผู้ป่วยมะเร็ง ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ณ สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรี รายได้หลังจากหักค่าใช้จ่าย สมทบทุนในการช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยมะเร็ง โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาสภากาชาดไทย โดยมีนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยา พร้อมด้วยนางสาวนริศราทิพยางกูล ปลัดอาวุโสอำเภอศรีราชา นายยุทธนาสร้อยเสนาปลัดอาวุโสอำเภอสัตหีบ แพทย์หญิงก่อนวิภาจิระตุลธรผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา และสื่อมวลชนเข้าร่วม ดร.อรรถสิทธิ์ กอชัยพฤกษ์ กรรมการผู้จัดการกลุ่มธุรกิจ Engineering and Fabrication กลุ่มบริษัท Unithai และบริษัท CUEL จำกัด กล่าวว่ากลุ่มบริษัท Unithai ดำเนินธุรกิจด้านอู่ซ่อมเรือชั้นนำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย งานวิศวกรรมโครงสร้างบนบกและนอกชายฝั่ง พลังงานหมุนเวียน รวมทั้งบริษัทในเครือต่างๆ ที่ให้บริการด้าน supply chain solution แบบครบวงจร ท่าเรือเอกชน คลังสินค้า บริการด้านขนส่งและโลจิสติกส์ มีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย การจัดกิจกรรมงานวิ่งการกุศลในครั้งนี้เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพและส่งต่อกำลังใจให้กับผู้ป่วยมะเร็ง อีกทั้งรณรงค์ส่งเสริมให้พนักงานในองค์กร รวมถึงประชาชนทั่วไป หันมาใส่ใจการออกกำลังกายเพื่อสร้างสุขภาพร่างกายที่ดี ห่างไกลโรคมะเร็ง โดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่าย สมทบทุนในการช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยมะเร็ง โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาสภากาชาดไทย อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี นอกจากนี้ยังช่วยฟื้นฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในภาคตะวันออกให้ดียิ่งขึ้น ตามพันธกิจขององค์กรที่มุ่งเน้นการพัฒนาธุรกิจให้เจริญเติบโตอย่างยั่งยืน ควบคู่ไปกับการพัฒนาความเจริญด้านชุมชน สังคมและสิ่งแวดล้อม ด้านคุณกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยา กล่าวว่าสวนนงนุชพัทยารู้สึกยินดีที่ได้รับเลือกให้เป็นสถานที่จัดงานวิ่งการกุศล Unithai CUEL Run for Charity 2025 วิ่งด้วยใจในสวนสวยช่วยผู้ป่วยมะเร็งต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 3 สวนนงนุชพัทยาให้ความสำคัญต่อกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือสังคม รวมทั้งมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในการยกระดับสวนนงนุชพัทยาให้เป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งในเขตพื้นที่เศรษฐกิจภาคตะวันออกสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับสากล แพทย์หญิงกรวิกาจิรัตตุลธรผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา กล่าวว่ากิจกรรมงานวิ่งเพื่อการกุศล Unithai CUEL Run for Charity 2025 ครั้งที่ 3 วิ่งด้วยใจในสวนสวยช่วยผู้ป่วยมะเร็ง จัดโดยกลุ่มบริษัท Unithai และ CUEL ถือเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกกลุ่ม ได้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ นอกจากนี้รายได้ส่วนหนึ่งจากการวิ่งจะนำมาสมทบทุนในการช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งในโรงพยาบาล ซึ่งเป็นการสร้างประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมเป็นอย่างมาก ด้านนายยุทธนาสร้อยเสนาปลัดอาวุโสอำเภอสัตหีบ กล่าวว่าการจัดกิจกรรมงานวิ่งการกุศล ถือเป็นกิจกรรมหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ และส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคตะวันออก ขอขอบคุณในความร่วมมือของทุกฝ่าย และขอเชิญชวนนักวิ่ง ผู้รักสุขภาพ นักท่องเที่ยว และประชาชนทั่วไปมาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยกัน นางสาวนริศราทิพยางกูล ปลัดอาวุโสอำเภอศรีราชา กล่าวว่าปัจจุบันแนวโน้มของผู้ป่วยมะเร็งมีเพิ่มมากขึ้น และยังเป็นสาเหตุลำดับต้นๆของการเสียชีวิตของประชากรไทย โดยเส้นทางการวิ่งที่เป็นไฮไลท์ของงานนี้ คือการวิ่งภายในสวนนงนุช 1 ใน 10 สวนที่สวยที่สุดในโลก ตั้งอยู่ที่ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่นับได้ว่าใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก จุดปล่อยตัวและเข้าเส้นชัยจะอยู่ด้านหน้าทางเข้าสวน ผ่านเข้าไปชมสวนไม้ดอกไม้ประดับ สวนกล้วยไม้ สวนกระบองเพชร และสวนพฤกษชาติอื่นๆ สัมผัสกับเหล่าสิ่งมีชีวิตในยุคโบราณกว่า 145 สายพันธุ์ และนักวิ่งจะได้สัมผัสกับเส้นทางวิ่งที่ผ่านจุดสูงสุดของสวนนงนุช ที่จะทำให้เห็นวิวสวยของเมืองพัทยา และผ่านสวนลอยฟ้าเพื่อมุ่งเข้าสู่เส้นชัย สำหรับประเภทการแข่งขันแบ่งออกเป็น 3 ระยะ คือระยะวิ่ง 4 กิโลเมตร 8 กิโลเมตร และ 12 กิโลเมตร
ต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับสื่อมวลชนทุกคนที่มาร่วมงานนะครับ การจัดการในครั้งนี้เนี่ยก็มีวัตถุประสงค์หลักๆเลยคือเราต้องการช่วยเหลือ ทางด้านสุขภาพนะครับ กับทางโรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชา แล้วก็ให้ประชาชนทุกคนเนี่ยได้มีสุขภาพมีส่วนร่วม ในการพัฒนาสังคมสุขภาพที่สาธารณสุขเราที่ดีขึ้นนะครับ ทางบริษัทก็เลยจัดงานวิ่งการกุศลปีนี้เป็นครั้งที่3นะครับ ความตั้งใจจริงๆเนี่ยก็คืออย่างที่เรียนก็คือเพื่อ พัฒนาและสนับสนุนโรงพยาบาล เพื่อที่โรงพยาบาลจะได้มี resource ไป support ประชาชนต่อนะครับ ก็เลยอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ให้มาร่วมงานวิ่งนะครับ รายได้ทุกอย่างนะครับ เมื่อหักค่าใช้จ่ายทางบริษัทเนี่ยจะ ขอมอบให้ทางโรงพยาบาลนะครับ หลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะครับ ปีนี้ก็เป็นครั้งที่ 3 แล้วก็หวังว่าจะ มีคนมาร่วมเยอะๆนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดี แล้วก็โปรโมท เพื่อให้โปรโมท awareness เกี่ยวกับโรคมะเร็งนะครับ แล้วก็ให้ สนับสนุนกับทางโรงพยาบาลขอบคุณครับ สำหรับงานวิ่งนะครับจัดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ 2025 ผมก็อยากให้ฝากให้คนที่มาร่วมงานนะครับ ในปีก่อนๆและคนประชาชนทั้งหลายนะครับขอให้มาร่วมงานกันเยอะๆนะครับอันนี้เป็นงานการกุศลนะครับที่ดีพัฒนาชุมชนพัฒนาสาธารณสุขสนับสนุนโรงพยาบาลซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับเราเองก็อยากจะเป็นส่วนร่วมฉะนั้นเราก็เลยพยายามจัดตั้งมาขอให้ทุกท่านที่ซื้อบัตรนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ร่วมกันทำงานการกุศลด้วยกันนะครับขอให้มาร่วมงานวิ่งและเราก็หวังว่างานวิ่งจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้นขอบคุณครับ